สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนู แคนตาลูปนมสดนะคะ วันนี้ พอดีไปเจอแคนตาลูปนี่ค่ะ เป็นแคนตาลูปปลอดสารนะคะ ก็เลยต้องจัดเลยค่ะเมนูนี้ วัตถุดิบเราก็จะมีแคนตาลูปนะคะหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนมสดค่ะ นมสดจืดนะคะ เจ็ดร้อย ml ค่ะ น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ สองร้อย ml นะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปเตรียมน้ำก่อนนะคะ เตรียมน้ำนมนมสดก่อนนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะ เกลือใส่ไปครึ่งช้อน เกลือใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ แช่เย็นๆกินจะชื่นใจเลยนะคะเนี่ย น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ทีนี้เราเอานมใส่เลยค่ะ เราจะไม่ต้มนมให้เดือดนะคะ เอาแค่อุ่นๆนะคะ ทีนี้ ทีนี้เราจะพักให้เย็นนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมตัวนี้กันเลยค่ะ ตัวแคนตาลูปนะคะ อันนี้อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่ตักแคนตาลูปนะคะ นี่เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ แคนตาลูปของเรานะคะ ส่วนตัวน้ำเราก็ทำเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ เท่านี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ